สำนักพระราชวังเผยแพร่วีดิทัศน์อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 หรือแผนปรับปรุงสนามม้านางเลิ้ง ความยาว 5 นาที 21 วินาที ซึ่งจะถูกเนรมิตเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ สวนป่ากลางเมือง คาดแล้วเสร็จปี 2567 เปิดแบบจำลองอุทยานเฉลิมพระเกียรติร.9 เนรมิตสนามม้านางเลิ้ง 297 ไร่ โดยมีพืชกรองน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำ ตกแต่งด้วยพืชนานาชนิด โดยมีจุดสำคัญคือพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 สระน้ำเลข 9 ไทย สะพานหยดน้ำพระไทย สะพานไม้เจาะบากงในแนวคิด น้ำคือชีวิต จากนภาผ่านภูผาสู่นาที โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการฟื้นฟูป่า รักษาแหล่งน้ำ เกษตรทฤษฎีใหม่ กังหันน้ำชัยพัฒนา บ่อปลานิล ฝายชะลอน้ำ พลังงานทดแทนจาก Floating Solar Cell อีกทั้งยังจะเป็นพื้นที่แก้มลิงแห่งใหม่ของกรุงเทพ โดยเชื่อมคลองพระดุงกรุงเกษมกับคลองเปรมประชากรและคลองสามเสนอีกด้วย พื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ครอบคลุมพื้นที่ 279 ไร่ โดยเริ่มพัฒนาแบบตั้งแต่พ.ศ. 2561 คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในพ.ศ. 2567 อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยาน อุทยานเฉลิมพระเกียรติมีแนวคิดการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทั้งพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 บ่อน้ำเลข 9 สะพานเลข 9 สะพานหยดน้ำพระทัย สะพานไม้เจาะบากง น้ำพระราชหฤทัยดังสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาตลอด 70 ปี สวนแห่งนี้สะท้อนการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ตั้งแต่ต้นน้ำ ได้แก่ฝายชะลอน้ำ ป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง กลางน้ำได้แก่แก้มลิง พืชชุ่มน้ำ กังหันน้ำชัยพัฒนา เกษตรทฤษฎีใหม่ บ่อปลานิล และปลายน้ำได้แก่พืชกรองน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำ ทั้งยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่ในยามวิกฤตจากอุทกภัยอีกแห่งของกรุงเทพมหานคร อุทยานเฉลิมพระเกียรติร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ราว 4,500 ต้น คล้ายคลึงป่าธรรมชาติ ปลูกไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์ เช่นการปลูกพืชกรองฝุ่น การปลูกไม้โตเร็วเพื่อสร้างร่มเงา ต้นไม้ประจำจังหวัด ไม้หายาก และพืชบำบัดน้ำสร้างระบบนิเวศที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากจะให้ความรู้หลากมิติที่เข้าถึงได้ง่าย ผู้คนยังได้รับความสุขจากธรรมชาติ ภายในสวนยังมีเส้นทางเดินและวิ่ง ทางปั่นจักรยาน รายล้อมด้วยทัศนียภาพที่งดงาม มีสนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมและนันทนาการ ลานริมน้ำ ร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ลานจอดรถ และส่วนอำนวยความสะดวก มีการใช้พลังงานทดแทนจาก Floating Solar Cell รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาบริหารจัดการ เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนด้วย ทั้งนี้สนามม้านางเลิ้งสู่สวนสาธารณะใหม่ ตามแผนพัฒนาก่อนหน้าแบ่งออกเป็น 1. สวนสาธารณะ 216 ไร่ 2. พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 3. จอดรถใต้ดิน 3 ชั้น รองรับรถยนต์ 700 คัน 4. ร้านค้าของชุมชนนางเลิ้ง และ 5 อาคารจอดรถโรงพยาบาลรามาธิบดี ในอดีตสนามม้านางเลิ้งหรือราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งโดยพระยาประดิพัทธ์ภูบาลและพระยาอรรถการประสิทธิ์ ในรัชกาลที่ 6 แรกเริ่มเป็นสโมสรสนามม้าแข่งเพื่อบำรุงพันม้าโดยถวายที่ดินของกรมอัศวราชเป็นสถานที่แข่งขัน ซึ่งต่อมามีพระบรมราชานุญาตพร้อมพระราชทานนามว่าราชตินามัยสมาคมแห่งกรุงสยาม ก่อนปิดพื้นที่ส่งมอบคืนสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และเริ่มรื้อถอนในเดือนมีนาคม 2562